จุดที่เห็นใน เฟรมภาพของวิดีโอนะครับ จะเป็นวัดบางโทง นะครับวัดบางโทงอยู่ใน ทางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับซึ่งจะมองเห็นจาก จุดชมวิวของ ตรงนี้นะครับ ในภาพนี้ผมซูมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบกลายเป็นห้าร้อยนะด้วยกล้อง Panasonic เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปที่ สามร้อย สามร้อยซึ่งจะกลายเป็นหกร้อย นะครับ นะครับ นี่คือ วัดบางโทง จากมุมมองของจุดชมวิวนะครับ ซึ่งจะเห็นยอดของวัดบางโทง สวยมากในช่วงเย็นนะครับตอนนี้ประมาณ บ่ายสองห้าสิบนาทีเกือบจะบ่ายสามละแสงทางโน้นแรงมากแล้วแต่ว่าทางนี้เริ่มจะเขาบังนะทางเขาทางเทือกเขาที่ว่า ด้านหลังมันจะเป็นทาง เขานางหง เขาเต่าแล้วก็ไปทาง เขาเท่าทางนั้นนะมันจะเป็นเทือกเขาเทือกเดียวกัน ภาพที่เห็นในเฟรมนี้เป็น วัดบางโทง นะครับจังหวัดกระบี่จากมุมมอง จุดชมวิวนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้มุมมองของวัดบางโทง แล้วก็ด้านล่างนะด้านล่างเป็น อำเภอทับปุด นะครับเป็นเทศบาลอำเภอทับปุด จังหวัดพังงานะครับ เดี๋ยวจะแผนกล้องมาทางด้าน ฝา เพื่อจะให้เห็นจุดชมวิวนะ เอ่อตรงนี้ถนนหมายเลขสี่ ที่เห็นในเฟรมนะครับ เป็นถนนหมายเลขสี่ที่จะมุ่งหน้า ไปทางจังหวัดกระบี่ นะครับ เส้นนี้มุ่งหน้าไปทางจังหวัดกระบี่จากอำเภอทับปุดไปกระบี่ประมาณสักเจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะเจ็ดสิบเจ็ดกิโลถนนเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูมุมกว้างนะครับให้เห็นเทือกเขา ดวงอาทิตย์น่าจะขึ้นตอนเช้านะขึ้นประมาณ เทือกเขาลูกนี้แหละจะขึ้นตอนเช้า จุดชมวิวตรงนี้นะครับถ้ามาดูดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะ จะมองเห็นทิวเขาสวยมากเลย มันจะมีหมอกจางๆด้วยแต่ว่าหน้านี้ น่าจะหมอกแค่จางๆไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนหรือหน้าหนาวนะ น่าจะ มีหมอกเยอะของ ตัวอำเภอตะปุดนะ ทางด้านฝานะผมจะแพนไหมดูเรื่อยๆนะ ทางด้านขวา โอเค ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนทับปุดวิทยา โรงเรียนทับปุดวิทยาของอำเภอทับปุดนะ ด้าน ซ้ายของเฟรมภาพนั่นคือวิทยาลัยชุมชน พังงานะครับตั้งอยู่ที่อำเภอทับปุด จะเห็นว่า อยู่ด้านหลังเบคนะเป็นเทือกเขา นะครับ แผนให้ดูเรื่อยๆนะว่าจุดชมวิวเป็นยังไง นะครับ เอ่อเสียดายที่ด้านขวามือนะ ด้านขวามือจริงๆอ่ะมันจะมองเห็นทะเล ของ เอ่อ บ่อแสนนะครับ แต่ว่าเอ่อมันจะมีต้นยางบังอยู่นิดหน่อยเลยมองไม่เห็นแต่มองด้วยสายตามันจะมองเห็นทะเลอยู่นะแต่ว่าผมผม ไม่ไม่แพนไปเห็นเพราะว่าเอ่อมันจะมี ต้นยางบังอยู่ อันนี้มาให้เห็นมุม มุมเปิดของ จุดชมวิวนะครับ ว่าเอ่อเป็นจุดที่ สวยงามแห่งหนึ่งนะครับ ของ อำเภอทับปุด นะครับ ตอนนี้แสงแรงมากเลย นะครับให้ดูพอดีขึ้นมา มาดูวิวก่อน มาดูวิวก่อนว่าเป็นยังไงเดี๋ยววันหลังจะขึ้นมา ถ่าย ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าด้วย แสงสวยๆนะ ด้วยทะเลหมอกดวงอาทิตย์ขึ้นนะ แต่ว่าอันนี้ขึ้นมาแบบออเดิร์ฟก่อนนะครับ มาดูว่าวิวเป็นอย่างไร นะครับ สำหรับการเดินทางมา ของจุดชมชมวิวสถานที่แห่งนี้นะครับจุด ชมวิวเขาเต่านะ ก็คือเอ่อถ้ามาจาก ตัว อำเภอทับปุดนะครับ วิ่ง วิ่งไปทางจังหวัดพังงานะครับ อพอเห็น ร้านทับปุดวัสดุนะครับ อยู่ด้านขวามือนะครับ ตรงนั้นนะก็คือให้เลี้ยวเลี้ยวขวาตรงนั้นเป็นสามแยกนะครับเลี้ยวขวา ที่ ทับปุดวัสดุภัณฑ์นะครับ แล้วก็ขับ ไปเรื่อยๆนะครับขับไปเรื่อยๆทางถนนลาดยางนะ ถนน ขับเรื่อยๆเป็นถนนลาดยางมันจะมีของสำนักสงฆ์เขาเต่า นะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือพอถึงสำนักสงฆ์เขาเต่านะครับ ขับต่อไปอีกประมาณสักกิโลกว่าๆนะกิโลกว่าๆมันจะมีป้ายบอกทางขึ้นจุดชมวิวอยู่ด้านขวามือนะ เอ่อมีป้ายเขียนชัดเจนว่าจุด ชมวิวสำนักสงฆ์เขาเต่าอะไรอย่างนี้นะครับ ออยู่ด้านขวามือด้วยเขียนด้วยตัวสีน้ำเงินนะ แล้วก็พอเลี้ยวมาถึงนะมันจะเป็นทางขึ้นเขาแล้วคราวนี้ทางขึ้นเขานะก็ประมาณสองกิโลเมตร สองกิโลเมตรนี้เอ่อ เอ่อรถกระบะผมว่าทุกคันนะขึ้นได้รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ แต่ว่ารถเก๋งนี้ไม่ไม่แนะนำนะรถเก๋งนี้ผมว่า ขึ้นได้เหมือนกันในช่วงหน้าแล้งนะขึ้นได้แต่ว่าต้องค่อยๆไต่ระดับขึ้นมารถเก๋งนะค่อยๆหลีกหลุม ไต่ระดับขึ้นมา แต่ไม่ไม่ไม่ค่อยแนะนำแนะนำเป็นรถกระบะขึ้นไปดีกว่าถ้าเป็นโฟร์วินนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับ ขับขึ้นมาก็สบายๆไม่ได้แบบ มีหลุมต้องหลบหลุมอะไรมากมายถนน สบายอยู่แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนนะผมว่าทางน่าจะลื่นน่าดูถ้าเป็นหน้าฝนนะเพราะว่ามันเป็นทางที่มันเป็นเป็นฝุ่นแล้วก็มันจะมีแบบเป็นทางดินน่ะ ทางดินแล้วก็ขึ้นเขาถ้าช่วงหน้าฝนนี้น่าจะลื่น ลื่นมากกระบะก็น่าจะขึ้นยากอยู่ ยกเว้นโควินนะที่น่าจะขึ้นได้อยู่นะครับ สำหรับการ เดินทางขึ้นมายังจุดชมวิวแห่งนี้นะครับ ก็ แนะนำว่าน่าจะเป็นรถกระบะ ดีที่สุดนะครับรถกระบะนะครับ อ่าโอเคตอนนี้ แสงสาดเข้าทางเจดีย์ ของวัดบางธงละ อ่าพอดีผมรอแสงอยู่ ตอนนี้แสงส่องเห็น ทาง วัดบางธงชัดเจนแล้วมันจะมี อ่าก้อนเมฆเลื่อน ปิดแสงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นมุมมองที่ว่ามองจากจุดชมวิวนะมองเห็น วัดบางธง ค่อนข้างแบบ ชัดเจนเลย ของวัดบางธงนะครับ